วิลเลียมเทคเกอร์เจ้าของร้านหนังสือเล็กๆในย่าน Notting Hill ชายหนุ่มธรรมดาที่ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนักแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อแอนนาสกอตนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังเข้ามาที่ร้านของเขาในวันที่โชคดีในตอนแรก วิลเลียมไม่ได้รู้ตัวว่าแอนนาเป็นใครเพราะเขาไม่ติดตามข่าวบันเทิงแต่เมื่อแอนนาบอกเขาในภายหลังว่าตัวเองเป็นดาราฮอลลีวูดระดับ เอ ที่คนทั้งโลกรู้จักวิลเลียมก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยแต่พวกเขาก็มีช่วงเวลาสั้นๆที่พูดคุยกันในร้านหนังสือหลังจากการพบกันครั้งแรกวิลเลียมและแอนนาไม่ได้เจอกันจนกว่าจะแทบจะบังเอิญเจอกันอีกครั้งในงานแถลงข่าวที่ร้านกาแฟใน Notting Hill วิลเลียมเริ่มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นไปได้แต่แอนนาเป็นดาราฮอลลีวูดที่มีชีวิตที่ไม่เหมือนใครเขาต้องตั้งคำถามว่าเธอจะสนใจเขาจริงๆหรือเปล่า เมื่อแอนนาและวิลเลียมเริ่มพบกันบ่อยขึ้นพวกเขาตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์แบบหลบซ่อนเนื่องจากแอนนาเป็นดาราที่มีชื่อเสียงและการที่เธอจะออกเดทกับชายธรรมดาอย่างวิลเลียมอาจจะเป็นเรื่องที่สังคมจับตามอง วิลเลียมและแอนนาใช้เวลาร่วมกันในห้องนอนของวิลเลียมและทำกิจกรรมธรรมดาธรรมดาเช่นการทานอาหารหรือดูหนังทำให้ความสัมพันธ์เริ่มลึกซึ้งขึ้นทั้งคู่เริ่มเผชิญกับความยากลำบากในการรักษาความสัมพันธ์เมื่อแอนนาต้องเผชิญกับการถูกถ่ายภาพจากช่างภาพและต้องหลบหลีกจากความสนใจของสื่อขณะที่วิลเลียมก็ต้องทบทวนว่าเขาจะสามารถรับมือกับความดังของแอนนาได้หรือไม่ วิลเลียมรู้สึกอึดอัดและบางครั้งรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แตกต่างจากแอนนาอย่างสิ้นเชิงเขารู้สึกว่ายิ่งเขาอยู่กับเธอเขายิ่งไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเธอได้อย่างที่ควร เมื่อความสัมพันธ์เริ่มรุนแรงขึ้นแอนนาได้รับการทาบทามให้ไปเล่นในภาพยนตร์ที่ต้องถ่ายทำในต่างประเทศและวิลเลียมเริ่มรู้สึกถึงการที่เขาต้องปล่อยให้เธอไป เพราะรู้ว่าแอนนาไม่สามารถมีชีวิตปกติแบบที่เขาอยากจะให้มีได้แอนนาเริ่มแยกตัวออกจากวิลเลียมทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดและเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความรักที่ทั้งสองมีต่อกันแอนนาเดินทางกลับมาที่ลอนดอนเพื่อโปรโมทภาพยนตร์ใหม่และเธอได้รับคำเชิญให้ไปงานปาร์ตี้ที่วิลเลียมจัดขึ้นที่บ้านของเขาซึ่งเป็นการยืนยันให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญในชีวิตของวิลเลียม เมื่อแอนนาเห็นวิลเลียมในงานและเขาเห็นว่าแอนนาไม่ได้หายไปจากชีวิตของเขาวิลเลียมตัดสินใจจะพูดกับแอนนาเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาวิลเลียมตัดสินใจเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดให้แอนนาได้ฟังเขาบอกเธอว่าแม้ว่าเธอจะเป็นดาราฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงแต่เขาก็รักเธอในแบบที่เธอเป็นและเขาพร้อมที่จะยอมรับเธอและทุกอย่างที่มาพร้อมกับชีวิตของเธอ แอนนาตอบรับคำสารภาพนี้และเผยให้เห็นว่าเธอก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับวิลเลียม โดยที่เธอไม่สนใจความดังของตัวเองและอยากใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับวิลเลียมแอนนาเลือกที่จะทิ้งความคิดเรื่องการกลับไปที่ฮอลลีวูดและเลือกใช้ชีวิตในลอนดอนกับวิลเลียม ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะเดินทางร่วมกันในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยกันในฉากสุดท้ายวิลเลียมและแอนนานั่งอยู่ด้วยกันในสวนสาธารณะใน Notting Hill และเห็นคนอื่นๆที่มีความรักตามแบบของตัวเองพวกเขาตระหนักว่าความรักของพวกเขาก็เป็นไปตามเส้นทางที่เรียบง่ายและสวยงามเช่นกัน